ชินสแกนโกงวันนี้ครับเดี๋ยวไปที่จังหวัดชลบุรีกันหน่อยเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแถวสภ.เมืองพัทยาครับเมื่อพี่โชเฟอร์แท็กซี่วัย ห้าสิบสี่ ปีเข้ามาแจ้งความกับตำรวจเพราะว่าถูกชายชาวต่างชาติเนี่ยแหละฮะเหมาแท็กซี่ สองพัน บาทมาจากสนามบินสุวรรณภูมิให้มาส่งหาเมียที่โรงแรมในเมืองพัทยาปรากฏว่าพอมาถึงเนี่ยเบี้ยวนะฮะจ่ายตังค์ไม่ครบและมีการเสนอเอากัญชามาให้ห่อใหญ่ๆเลยเป็นเงินสดแลกแทนเนี่ยเขาบอกโอ้โหทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ คุณผู้ชมครับตอนตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนายประจวบ อยู่เมคะอายุ ห้าสิบสี่ ปีเป็นคนขับรถแท็กซี่เข้ามาแจ้งความกับตำรวจนะฮะที่สภ.เมืองพัทยาหลังถูกนักท่องเที่ยวต่างชาติรายหนึ่งหลอกใช้บริการจากสนามบินสุวรรณภูมิมาส่งที่พัทยาแล้วเบี้ยวค่าโดยสารนะครับนายประจวบบอกว่าตัวเขานั้นรับชาวต่างชาติเนี่ยมาจากสุวรรณภูมิปลายทางมาที่โรงแรมในเขตพัทยากลางค่าตกลงโดยสารกันเนี่ยอยู่ประมาณ สองพัน บาทซึ่งผู้โดยสารแจ้งว่า เดี๋ยวภรรยารอรับและจะจ่ายเงินให้เมื่อถึงที่หมายแต่พอมาถึงที่โรงแรมที่ผู้โดยสารนั้นมีการเรียกเนี่ยปรากฏว่าจ่ายมาเพียงแค่ เก้าร้อย บาทเท่านั้นส่วนผู้หญิงที่อ้างเป็นเมียให้มาเพิ่มแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะคุณประจวบบอกว่าโอ้โหและเงินส่วนต่างล่ะอีก หนึ่งพันห้าสิบ บาทอยู่ที่ไหนอีกฝ่ายบ่ายเบียงอ้างว่าไม่มีเงินและสักพักผู้ชมหยิบกัญชาห่อใหญ่ๆเอามาเสนอเลยว่าเนี่ยคือค่าตอบแทนเอาไปแทนเงินสดจะดีกว่าคุณประจวบบอกว่าเอาแบบนี้ไม่ได้สิครับแจ้งความนะฮะถ้าไม่จ่ายเงินให้ครบด้านผู้โดยสารก็แสดงความไม่พอใจและก็ตีเนียนเลยครับหนีขึ้นไปบนโรงแรมทิ้งเอาไว้เนี่ยคุณประจวบเนี่ยยืนเคว้งอยู่กลางดึกไม่ได้สนใจเลยนะฮะว่าเขาเนี่ยจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรค้างค่าโดยสาร คุณประจวบบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยให้การช่วยเหลือผู้โดยสารที่ไม่มีเงินมาแล้วนะฮะเพราะว่าเห็นใจแต่เจอแบบนี้เขารู้สึกท้อจริงๆครับปกติที่ผ่านมาเนี่ยมักจะเห็นข่าวคราวก็คือคนขับแท็กซี่เนี่ยทำร้ายชาวต่างชาติใช่ไหมแต่ชีวิตจริงเนี่ยอยากให้สังคมเห็นหน่อยว่าคนขับแท็กซี่ก็เจอแบบนี้เหมือนกันก็ถูกเอาเปรียบเหมือนกันนะฮะคราวนี้เนี่ยใครจะช่วยพวกเราได้บ้างนะครับ
เข้าดึกเลย
ครับ
ก็โมโหอ่ะคือผมโมโหเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานผมก็โดนที่ไอ้นู่นทิ้งแล้ว จ่ายมาเก้าร้อย
แค่เก้าร้อย
ใช่
แล้วเขาได้ทำลงทำร้ายอะไรนะไหม
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำคือว่าผิดผิดสัญญาว่าว่าว่าจะมาเอาเงินที่ที่เมีย เราโทรเมียลงมาผมก็นึกว่าเมียจะเอาตังค์ให้ก็คือเจ็บใจอ่ะคือว่าเราเราเรามาโดยบริสุทธิ์อ่ะมันจะมันจะไปโกงเขานี่
อืมทำงานสุจริตแต่ไม่ได้เงิน
ถูกไหมผมมาแล้วเนี่ยผมมาผมมีตั๋วสนามบิน
ส่วนทางคดีความคือตำรวจเข้ารับทราบแล้วนะฮะแล้วก็รับดำเนินคดีและอยู่ระหว่างการนำตัวนักท่องเที่ยวรายนี้เนี่ยมาสอบสวนและก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายให้นะฮะพี่ประจวบครับ คุณผู้ชมครับถ้าใครมีเรื่องราวร้องทุกข์หรือว่าถูกโกงก็ส่งมาได้นะฮะทางเพจบรรจงชงข่าวแล้วเราจะแฉทุกกลโกงใน ชินสแกนโกงครับ